ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ อีกหนึ่งงานที่จะเกิดขึ้นนะครับกับงานมหกรรมศิลปะการแสดง และดนตรีนานาชาติกรุงเทพมหานครครับ ครั้งที่ ยี่สิบหก เฉลิมพระเกียรติบัลเล่ต์สวอนเลควันที่ สิบสามถึงสิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะจัดกันที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยครับ งานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพมหานครครั้งที่ ยี่สิบหก นะครับ ก็จัดขึ้นต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งในครั้งนี้ครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงสืบสานรักษาและต่อยอด พระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในการเปิดโลกทัศน์นะครับให้กับคนไทยด้วยศิลปะระดับโลกครับผ่านการแสดงแขนงต่างๆยกตัวอย่างนะครับบัลเล่ต์การเต้นร่วมสมัยรวมไปถึงดนตรีคลาสสิกระหว่างวันที่ เจ็ด กันยายนถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมจะจัดขึ้นที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยครับ
ทั้งนี้นะคะก็ได้ขอเชิญมีการขอเชิญรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการแสดงบัลเล่ต์งานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพครั้งที่ ยี่สิบหก เรื่องสวอนเลค ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยในวันศุกร์ที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ใช่